ก็มาดูนะครับวิธีการเช็คอีกวิธีหนึ่งนะครับของ บอร์ด ตู้เย็นนะครับตู้เย็นของ Samsung นะครับถ้าเป็นบอร์ดแบบนี้จะเป็นของ Samsung นะครับผม วิธีการเช็ควิธีการดู ไม่ยุ่งยากส่วนมากบอร์ดตัวนี้นะครับจะเสียนะครับผมวิธีการ test ถ้าเกิดมีสองบอร์ดนี้นะครับผม ถ้าเรา test บอร์ดนี้ผ่านแสดงว่าบอร์ดนี้มีปัญหานะครับไม่ต้อง ถ้าเกิดบอร์ดมันมันมันเกี่ยวกับว่าไฟตรงนี้นะครับ เราจ่ายไฟเข้านะครับตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราวัดไฟต่างๆที่มันอยู่ตรงนี้มันไม่ครบ เราก็ต้องทำการ ซ่อมนะครับผมอันนี้ ไอ ซี switching นะครับมันจะมีไฟเลี้ยงห้าโวลต์อะไร ห้าโวลต์สิบสองโวลต์นะครับสิบสองโวลต์ห้าโวลต์รุ่นนี้จะไม่มี แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี ไม่มี แอล อี ดี เลยนะครับ ก็รุ่นแต่ตัวนี้ inverter จะมี แอล อี ดี อันนี้ชุดบอร์ด control ชุดบอร์ด control ก็เสียเหมือนกันนะครับ เสียเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่เสียนะครับเสียเหมือนกันนะครับผม <coughs> ก็เกี่ยวกับที่เสียมันก็เกี่ยวกับชุด switching นะครับไม่จ่ายไฟนะครับเราก็เช็คก่อนอื่นนะครับผม บอร์ด control อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเช็คนะครับ เรามาเช็คบอร์ดอ่าเขาเรียกว่าบอร์ด inverter ก่อนนะครับผม เช็คบอร์ด inverter ก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับผม อันนี้ลูกค้าเอามาเองนะเลยครับเป็น พี่แกอยู่ที่อุดรธานีนะครับเอามาให้ซ่อมเลยนะครับผมเอามาด้วยตัวเองนะครับก็จะรีบทำรีบทำให้พี่เขานะครับผม <coughs> อ่ะวิธีการเช็คง่ายๆนะครับผมไม่มีอะไรยุ่งยากไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ เสียบปลั๊กไฟ เอ ซี เข้าไปเลยนะครับแล้วก็วัดไฟแค่นั้น อันนี้เป็น ทาง Input นะครับ เช็ค ก่อนอื่นเช็คในส่วนของไฟก่อนนะครับปึ๊บ มันก็จะมี C มี C บอกอันนี้ไฟตรงนี้น่าจะเป็นสิบเดี๋ยวนะครับมันจะมีบอกอยู่แล้วนี่ไอ้ตรงนี้นะ ปลั๊กกัน ตรงนี้นะครับตรงนี้ที่ชี้อันนี้น่าจะเป็นสิบห้าโวลต์แล้วก็ห้าโวลต์อยู่แถวนี้ละนี่ห้าโวลต์นะครับน่าจะประมาณนี้เราวัดดูเลยมี C วัดตาม C เลยนะครับผมส่วน C เล็กๆไม่ใช่นะครับตรงนี้ไม่ใช่ C boot นี่มันจะมี C สามตัวสองตัวนี้นะครับลองวัดดู ห้าโวลต์กับสิบห้าโวลต์นะครับ <coughs> ถ้ามันมีมาวัดไฟสามร้อยด้วย นะครับไฟสามร้อยด้วยออกไหมปกติไหม โอเค นี่ซ่อมด่วน โอเคเรามาวัดไฟกัน ครับเปิดแล้วอ่าไฟมีครบไหมไฟตรงนี้ไฟอะไร เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้สิบห้าโวลต์น่าจะสิบห้าโวลต์ตรงนี้ ใช่ไหม อ๋อตรงนี้ห้าโวลต์อ่า อ่าตรงนี้ห้าโวลต์นะครับ ห้าโวลต์สิบห้าโวลต์อยู่ตรงไหน เดี๋ยวตรงนี้อะไร นี่ไงสิบห้าโวลต์อ่าปกตินะครับ อันนี้ห้าโวลต์ตรงนี้นะครับ สิบห้าไอ สิบห้าโวลต์เมื่อกี้อันนี้ห้าโวลต์อยู่ฝั่งนี้นะครับก็ได้ สี่จุดเก้า โอเคปกตินะครับต่อไปสิ่งสำคัญนะครับเราก็มาวัดตรงขา <coughs> ยู วี ดับเบิลยู นะครับเทียบ ground เทียบ ground ไฟสามร้อย นะครับเทียบ ground ไฟสามร้อยเทียบตรงนี้ มันจะได้ประมาณอ่าไม่เกิน สิบสาม สิบสี่ โวลต์นะครับต้องเท่ากันนะครับเทียบ ground เทียบ ground ไฟสามร้อยนะแล้วก็วัด W อ่าสิบเอ็ด ได้ครับ ประมาณไม่ต่ำกว่าสิบเอ็ดโวลต์นะครับสิบเอ็ดโวลต์สิบโวลต์ก็ได้คือ มีบางทีก็สิบโวลต์จุดเก้าหรือสิบเอ็ดโวลต์สิบสองโวลต์สิบสามโวลต์ก็มีสูงสุดน่าจะประมาณสิบสามโวลต์นะครับ สิบสองโวลต์ก็มีแต่ขอให้ได้เท่ากันนะครับ อันนี้ W อันนี้ V อ่าเห็นไหม สองร้อยแปดสิบเอ็ดโวลต์นี่คือช็อตแน่นอน แล้วก็ U นะครับอันนี้ได้แต่ว่าขา V W นี่คือช็อต นะครับก็คือวิธีวัด เดี๋ยว discharge เดี๋ยวมาวัด อ่าด้วยมิเตอร์ ชาร์จก่อน ชาร์จไฟนะครับไฟสามร้อย ถอดปลั๊กก่อน วัดด้วยมิเตอร์เดี๋ยวว่าช่างกบจะวัดแบบไดโอดนะครับเทียบเลย เทียบตรงนี้เลยก็ได้ปึ๊บ สลับ ปึ๊บ ขึ้นปึ๊บ อันนี้ก็ขึ้น ศูนย์จุดห้า เหมือนกันนะครับ ปึ๊บ ศูนย์จุดห้า เหมือนกัน ขึ้นเหมือนกันเลย นะเห็นไหมเดี๋ยววัดด้วย มิเตอร์เข็มดีครับมันเป็นยังไง มิเตอร์เข็มเป็นยังไง ตัวนี้ มิเตอร์เข็มวัดตรงขาของมันเลยนะครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บมาวัดตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บก็ไม่มีอะไร ปึ๊บ นี่ได้ประมาณห้า สี่ ห้าปึ๊บ ปึ๊บนี่ครับเห็นไหม มันไม่ช็อตนะแต่ว่าไฟมันรั่วออกมานะครับ <coughs> นี่เห็นไหมครับ เทียบแบบไดโอดนะครับเทียบ ground นะครับปึ๊บ เห็นไหมครับเทียบลบลบลบ นะครับฝั่งลบนะครับไม่ใช่ ground ก็คือลบ อันนี้บวกนะครับ เทียบเลยเห็นไหม มันก็ไม่ช็อต แต่ว่าพอไฟมันจ่ายออกมาเกิน เดี๋ยวช่างกบจะใช้ Component Tester วัดดูนะครับมันจะเป็นยังไงมันจะเหมือนกันไหม ครับผม <coughs> นะไปใช้ Component Tester วัดดู นะครับ มันจะหาได้ง่ายไหมเพราะว่าวัดแบบไดโอดมันมันไม่มันไม่ช็อตนะครับมันไม่ช็อตมันน่าจะรั่วหรือเปล่านะครับอันนี้ ช่างกบไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจต้องใช้เครื่องมือนะบางทีก็ ใช้เครื่องมือที่ที่ดีขึ้นนะครับที่มันวัดง่ายแล้วก็ ฟันธงตัวเสียได้นะครับผม นะครับไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วมันไม่ใช่ ก็ต้องฟันธงตัวเสียได้ด้วย ทำไมไม่เข้า ใช้ Component Tester วัดดูสิ จะเป็นสัญลักษณ์นะครับ โอเค ดูสัญลักษณ์นะครับมันเป็นยังไง เทียบกราว ปึ๊บ แบบนี้ เทียบกราว สัญลักษณ์ขึ้นมา โอ้นี่เห็นไหม มันจะต่าง ต่างจริงๆนะครับ มันยืดนิดนึง ไม่ได้ นี่ไงครับ <coughs> อย่างนี้ก็พอน่าจะสังเกตได้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูครับ สังเกต Component Tester ดูดีๆนะครับ เวลาวัดแล้วมันจะประมาณไหน นะครับ โอเคดูสังเกต จะจับขั้วลบนะครับ วัดอ่าวัด วัด W ก่อนอ่า W ฝั่งนี้ สังเกตตรงนี้ข้างล่างนะครับเดี๋ยวจิ้มก่อน ให้ดู อ่า จิ้มไปก่อนนี่ <coughs> สังเกตตรงนี้ขีดตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะมีขีดตรงแล้วก็มา มีแตกเส้นแยกทางนิดนึงแล้วก็มาเส้นอย่างเงี้ย ดูอันที่ดีอันที่ดีนะครับอันที่ว่า U U ก็เหมือนกันนะครับ เส้นมันจะแตกปลายนิดเดียวนะครับจะแตกปลายไม่เยอะ นะครับ ไปไกลนี่จะแตกปลายไม่เยอะนะครับ ตรงนี้แตกปลายนิดเดียวแตกปลายไม่เยอะนี่แตกปลายตรงนี้ มาดูที่ที่มันมีปัญหา นี่เห็นไหมครับ อันนี้ W นะครับตัวกลางอันกลาง W มี W ป่ะอ๋อ V V W V U มี W เห็นไหม เส้นมันจะแยกมาเยอะแตกมาเยอะเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมแตกเยอะ อันนี้แตกฝอย ฝอยฝอยนิดเดียว <coughs> อันนี้ฝอยตรงนี้แอบมันจะ ตรงมาแล้วก็โค้งมานี่มันจะแตกตรงนี้มันจะแยกตรงนี้นิดเดียว แยกตรงนี้ไปตรงกลางมาหาตรงนี้นิดเดียว แยกไม่เยอะนี่ก็มีฝอยนี่ ดูดูตัวที่เสียเทียบเลยปุ๊บเห็นไหม โอ้โหมันจะแยกตรงนี้เลย แยกตรงนี้จริงๆมันแยกกลางใช่ไหมอันนี้มันมีสองเส้นมาตั้งแต่ตรงโค้งเลยตรงงอเลยเห็นไหมจะต่างกัน อันนี้ U U โอเค U U ดีแล้วก็ W ก็ดีส่วน V เห็นไหมครับ เพี้ยนไปเลยเพี้ยนจากเพื่อนเลยนะครับโอเค ถือว่า Component Tester มีใช้ก็ดีนะครับมีใช้ก็ดี นะครับผม <coughs> มันจะต่างเพื่อนนะครับคือคือมันจะรู้เลยว่า มันเสียไม่เสียนะครับมันเสียไม่เสียมันช็อตไม่ช็อต มันรั่วไม่รั่วอันนี้มันรั่วครับเขาเรียกว่ามันรั่วอ่ามันไม่ช็อตมันรั่ว อ่า ใช้ไอ้ตัวนี้วัดก็เหมือนก็ไม่รู้เลยนะครับ <coughs> เดี๋ยวเทียบกับมิเตอร์เข็มนะครับเราดู เดี๋ยวเอา Component Tester คือถ้าวิธีวัดช่างกบแบบนี้คือสมมติว่ามี Component Tester ก็วัดได้เลยนะครับไม่ต้องไป อ่าอย่างอย่างน้อยๆก็วัดไฟก็ได้อย่างช่างกบบอกอะวัดไฟมันจะมีเท่ากันอะสิบเอ็ดโวลต์ก็สิบเอ็ดโวลต์เท่ากันสิบสองโวลต์ก็สิบสองโวลต์เท่ากัน นะครับวิธีการเช็ค ของอ่า Samsung นะครับ อาจจะใช้ได้กับทุกๆรุ่นนะครับแต่เจอเคสนี้ อ่าเป็นเคสที่สามนะครับที่ช่างกบเจอนะครับ ไฟเกิน ไฟอ่าออกมาถึงสองร้อยกว่าปกติก็สิบสอง สิบสามโวลต์สิบเอ็ดโวลต์สิบโวลต์ประมาณนี้นี่จะดูดูมิเตอร์นะครับเอาทิ่มจิ้ม การรั่วของมันอันนี้ประมาณอ่าเท่าไหร่กี่โอห์มเอ้ย สาม เค สอง เค นะประมาณนี้อ่าตัวที่ มันไม่ดีนะมันก็เหมือนเหมือนกัน ปึ๊บก็เหมือนกันดูการรั่วของมัน อันนี้ใช้มิเตอร์นะครับมิเตอร์ดิจิตอลอ่า U นะครับ ประมาณกี่ K นี่ครับห้าร้อยหกร้อย สามสองสองสามสี่สอง สามสี่ห้าสี่ร้อยครับสี่ร้อยสี่ร้อย K เอ้ยสี่ร้อย หนึ่ง สี่ร้อย เค นะครับ อันนี้ U D นะครับ V V ที่มันเสีย นี่ก็ สี่ร้อย เค เหมือนเดิม เห็นไหม W เนี่ยก็ สี่ร้อย ประมาณ สี่ร้อย สามร้อย เค ประมาณ สี่ร้อย เค นี่ก็นิดเดียว อันนี้ สามร้อย เค อันนี้ก็ สี่ร้อย เค เออห่างกันนิดเดียว ใช่ใช่มันก็ห่างกันอยู่ เห็นไหม เอาเป็นความต้านทาน ความต้านทานก็น่าจะได้ ดู นี่วัดได้ไหม คือจะวัดให้ดูเปรียบเทียบให้ดูทุกทุกอย่างเลยนะครับ เผื่อ เพื่อนช่างไม่มี component tester นะครับ ไม่มี scope อะไร นะดูนะครับ <coughs> จะจับเปลี่ยนเลยเผื่อมันไม่ใช่ อันนี้ ศูนย์จุดเจ็ด เมกนะ ตัวที่เสีย นี่ไง นี่ไง ศูนย์จุดสี่ เมก เห็นไหม อ่า มิเตอร์ก็วัดได้นะครับ นี่เห็นไหม จิ้มเลย อ่า ลบเทียบ ground แล้วก็ บวกเทียบเลย อันนี้ใช้ได้นะครับ ชุด ชุด อ่า U ได้ ศูนย์จุดเจ็ด เมก ส่วนชุด ชุด V นะครับ ศูนย์จุดสี่ เมก อ่า ถือว่ารั่ว รั่วนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ช็อตนะครับ รั่ว ศูนย์จุดเจ็ด อ่า มิเตอร์ตัวนี้ก็วัดได้ เข็มก็ได้แต่มันไม่ละเอียดนะครับ แต่ถ้า Component Tester วัดปุ๊บจะเห็นรูป รูปลักษณ์เป็นเคลิ้มออกมาเลยครับ เป็นรูปสัญลักษณ์ เป็น ตัวออกมาเลย เป็นตัวหนอนตัวโค้งอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็คือ inverter ช็อต อ่า แต่บอร์ดตัวนี้ไม่เสียนะครับ บอร์ดตัวนี้ไม่เสียนะครับ ตัวนี้ไม่เสียนะครับ โอเค นะครับผม ไม่ต้องแจ้งลูกค้า ลูกค้า ถอดดูนะครับ ว่าเป็นเบอร์อะไรนะครับ เดี๋ยวช่างกบจะถอด โอเคนะครับ ก็เป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับช่างกบนะครับผม เพื่อเป็น กำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผม